ใครจะไปเที่ยวที่นั่นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นก็ได้นะครับ5จังหวัดมีอะไรบ้างฮะ พี่ครับ5จังหวัดมีอะไรบ้างฮะจังหวัดอะไรครับ ก็วันนี้เนี่ยก็เป็น เวลามีงานเที่ยวงานกินนะครับคนเยอะนะครับผมเที่ยวกับกินนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ผ่านไปเพลงแรกมีใครจำได้บ้างครับเพลงที่ผ่านไป มีไหม แสดงว่าคนที่ไม่ยกมือนี่เป็นวัยรุ่นหมดเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าเพลงนี้มันผ่านมา30 ปีแล้วครับผมอีกสักเพลงดีกว่าอาจจะรู้จักครับผมอ่ะลองดู งานนี้ต้องขอบคุณททท.นะครับผมที่จัดงานดีๆแบบนี้ มา เดิมทีเดียวไม่เคยสนใจ มองที่ไรไม่เคยเข้าตา ดูเธอเองเหมือนคนทุกอย่าง คงจะธรรมดา พอลองคบไปไม่นาน มีอาการยิ่งดูยิ่งดี มีอะไรเยอะเต็มไปหมด เธอเป็นคนเข้าที มันถูกหน้าอกข้างซ้าย ที่ตรงหัวใจพอดี เป็นอะไรที่ตรงสุดๆแล้วตรงกับใจที่มี เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วก็ไม่แค่คงสมองไม่ค่อยดีถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ เธอมีความห่วงใยให้กัน มีอะไรแบ่งปันให้เรา คอยเอาใจไม่เคยจะขาด เอายังไงก็เอา เดิมทีเดียวไม่เคยใส่ใจ พอลองคบไปสักปี จึงมาเจอของดีที่สุด เราเป็นคนโชคดี มันถูกหน้าอกข้างซ้าย ที่ตรงหัวใจพอดี เป็นอะไรที่ตรงสุดๆแล้วตรงกับใจที่มี เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดีถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เชื่อ ทดสอบ นิดนึงนะฮะว่าเป็นแฟนคลับมอสหรือเปล่า ถ้าเรารู้จักกันมานานขนาดนี้เนี่ยต้องร้องเพลงนี้ได้ ร้องได้ไหม